ดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูจุ๋ม นางสาวประภาพร คำวันดี ครูโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 1 เศษส่วน เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้1ส่วน2เป็นเกณฑ์ได้ เราลองมาพิจารณาเศษส่วนที่เท่ากับ1ส่วน2เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเศษส่วนมา 5 จำนวน ได้แก่ เศษ2ส่วน3เศษ3ส่วน6เศษ4ส่วน8เศษ5ส่วน10และเศษ6ส่วน12เราจะมาพิจารณาเศษส่วนดังกล่าวว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร เศษส่วนที่คุณครูยกตัวอย่างมาล้วนแล้วแต่เท่ากับ1ส่วน2ตามภาพ พิจารณาเศษส่วนทีละตัว เศษ2ส่วน4พบว่า4เป็น2เท่าของ2หรือ2เป็นครึ่งหนึ่งของ4 3ส่วน6พบว่า6เป็น2เท่าของ3หรือ3เป็นครึ่งหนึ่งของ6เศษ4ส่วน8พบว่า8เป็น2เท่าของ4หรือ4เป็นครึ่งหนึ่งของ8 5ส่วน10พบว่า10เป็น2เท่าของ5หรือ5เป็นครึ่งหนึ่งของ10และเศษส่วนตัวสุดท้าย6ส่วน12พบว่า12เป็น2เท่าของ6หรือ6เป็นครึ่งหนึ่งของ12จากเศษส่วนทั้ง5ตัวที่คุณครูยกตัวอย่างมา นักเรียนพอจะสรุปได้ไหมคะว่าตัวเศษและตัวส่วนมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวเศษและตัวส่วนก็คือ ตัวส่วนเป็น2เท่าของตัวเศษ หรือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วน คุณครูมีเศษส่วน 6 จำนวนให้นักเรียนลองพิจารณาว่าเศษส่วนใดบ้างที่เท่ากับ1ส่วน2คุณครูจะให้เวลา 5 วินาที แล้วเราจะมาช่วยกันเฉลย ติ๊กต๊อก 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 พร้อมหรือยังคะ มาดูทีละตัวเลย เศษ6ส่วน13เท่ากับเศษ1ส่วน2หรือเปล่านะ เศษ6ส่วน13ไม่เท่ากับ1ส่วน2เพราะว่า6ไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของ13 12ส่วน24เท่ากับ1ส่วน2เพราะ12เป็นครึ่งหนึ่งของ24เศษ15ส่วน32ไม่เท่ากับ1ส่วน2เพราะ15ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของ32ตัวต่อไป14ส่วน28เท่ากับ1ส่วน2เพราะ14เป็นครึ่งหนึ่งของ28หรือ28เป็น2เท่าของ14เศษส่วนตัวต่อไป เท่ากับ1ส่วน2เพราะ28เป็นครึ่งหนึ่งของ56เศษส่วนตัวสุดท้าย ใครจะถูกหมดทุกข้อบ้างนะ49ส่วน100ไม่เท่ากับ1ส่วน2เพราะ49ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของ100ต่อกันเลยค่ะ เราลองมาพิจารณาครึ่งหนึ่งของจำนวนที่คุณครูกำหนดให้คือ1 3และ5ครึ่งของ1คือ1ส่วน2คิดได้โดยแบ่ง1เป็น2กลุ่มเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละ1ส่วน2ดังรูป ต่อไป ครึ่งของ3คือ1ครึ่งหรือ1เศษ1ส่วน2คิดได้โดยแบ่ง3เป็น2กลุ่มเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละ1เศษ1ส่วน2ดังรูป ต่อไปครึ่งของ5คือ2เศษ1ส่วน2คิดได้โดยแบ่ง5เป็น2กลุ่มเท่าๆกัน เราก็จะได้กลุ่มละ2เศษ1ส่วน2ดังรูป ต่อไปเรามาช่วยกันพิจารณาครึ่งของจำนวนที่คุณครูกำหนดให้มีทั้งหมด 6 ตัวค่ะ ได้แก่ 7 11 25 13 35 และ 49 คุณครูให้เวลา 5 วินาทีเหมือนเดิม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเฉลยพร้อมกันเลย ครึ่งของ 7 ก็คือ 3 เศษ1ส่วน2 ครึ่งของ 11 คือ 5 เศษ1ส่วน2 ครึ่งของ 25 คือ 12 เศษ1ส่วน2 ครึ่งของ 13 คือ 6 เศษ1ส่วน2 ครึ่งของ 35 คือ 17 เศษ1ส่วน2 และตัวสุดท้ายครึ่งของ 49 ก็คือ 24 เศษ1ส่วน2 ใครตอบถูกทุกข้อให้คะแนนตัวเองเลยนะคะ ต่อไปเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ เปรียบเทียบ3ส่วน8ว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับเศษ1ส่วน2 จะเห็นว่า3ส่วน8น้อยกว่า1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ8คือ4แล้ว3น้อยกว่า4แสดงว่า3ส่วน8น้อยกว่า1ส่วน2ต่อไป9ส่วน14นักเรียนคิดว่า9ส่วน14มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ1ส่วน2คะ เรามาพิจารณากันเลย9ส่วน14มากกว่า1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ14คือ7ซึ่ง9มากกว่า7แสดงว่า9ส่วน14มากกว่า1ส่วน2เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วน6ข้อต่อไปนี้ ว่ามีค่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับเศษ1ส่วน2ข้อแรก7ส่วน10นักเรียนคิดว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะ ใช่แล้วค่ะ7ส่วน10มากกว่า1ส่วน2เพราะ7มากกว่าครึ่งของ10ต่อไป3ส่วน6เท่ากับ1ส่วน2เพราะ3เท่ากับครึ่งหนึ่งของ6ต่อไป5ส่วน11 5 ส่วน 11 น้อยกว่า 1 ส่วน 2 เพราะ 5 น้อยกว่าครึ่งของ 11 ต่อไป 9 ส่วน 15 9 ส่วน 15 มากกว่า 1 ส่วน 2 เพราะ 9 มากกว่าครึ่งของ 15 ต่อไป 11 ส่วน 16 ค่ะ 11 ส่วน 16 มากกว่า 1 ส่วน 2 เพราะ 11 มากกว่าครึ่งหนึ่งของ 16 เศษส่วนตัวสุดท้ายค่ะ 10 ส่วน 21 10 ส่วน 21 น้อยกว่า 1 ส่วน 2 เพราะ 10 น้อยกว่าครึ่งของ 21 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ ยากไหมคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม นักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียน คณิตศาสตร์เล่ม 1 ของสสวท ในหน้าที่ 5 ถึง 7 ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ